เราเป็นทีมพิธีกรนะครับมีอีกไหมครับพิธีกรมีค่ะอทดทดสอบไม่หน่อยอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราพูดไปเรื่อยเรื่อยเดี๋ยวเสียงก็จะมาเองนะครับอ่าโอเควันนี้นะครับเราจะหยุดช่วขณะเพื่อถ่ายภาพนะฮะอ่าเพื่อเป็นการต้อนรับน้องๆเราแจกปากกาก่อนเลย แจกปากกาก่อนเลย <Hello. S 1> วันนี้มีแต่แจกกับแจกนะคะแจกกับแจกครับ,รบทุกคนนอกจากจะได้รับชมละครที่สนุกสนานก็จะได้รับของรางวัลที่จะนํามาแจกรวมถึงขนมนะคะเมื่อสักครู่นะคะครูดวงกำมนก็ได้แจ้งไปแล้วว่าได้เหมาบิ๊กซีมาเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะมาทําการแจกผู้เข้าร่วมชมละครในวันนี้ค่ะ,ะนะครับเราแจกเป็นขนมโอโจ โอโจสอรสนะคะมีสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะถูกใจเด็กๆนะคะวันนี้ครูปุ้ยไม่ทันค่ะโอโจไม่รู้จักขนมปี๊บนะครับครูปุ้ยปุยกับปุยโซนะนํ่าแนะนตัวก่อนครูนี้นักเรียนรู้จักครูชื่อครูอะไรลูกครูอะไรลูกตอบตอบให้ชื่อใดหน่อยครูชื่ออะไรครูช่วยทำมาหากินหน่อยเว้ยครูแฮกค่ะครูแฮกครูแฮกอะไรลูกอ่ะครูชื่อครู ใครที่อ้าปากตอบขอให้ได้เกรด4ภาษาไทยทั้งม .3 และม .4 ครูชื่ออ่าครูแม็กครูแม็กสบายใจได้นะคะเขาจะต่อยกันไหมเนี่ยเหลืองกระแดงเนี่ยถัดมาด้านซ้ายมือของครูก่อนนะครับคนนี้ชื่อครูอะไรหนึ่งสองสามขอให้ได้เกรด4ภาษาอังกฤษหนึ่งสองสามครูปุ้ยเขาบอกว่าปุ้มปุ้ยต้องผ่านปุ๋ยกได้ค่ะปุ้มปุ้ยอ่าเลยลองผ่านวรรณยุกต์ซิ ชื่อมีคําว่าปุ้ยเนี่ยลองผ่านนี้มันจะเริ่มด้วยเสียงสามัญคือเสียงอะไรยกยกนิ้วขึ้นมาโลกห้านิ้วเปิดคอสอนภาษาไทยนะคะยกนิ้วขึ้นมาจ้าห้านิ้วจ้าห้านิ้วห้าเสียงสามัญเอกโทตรีจัตวาเขาบอกขอยกได้แต่แบบนี้ค่ะขอยกได้แต่แบบนี้อเ้าเสียงนี้คือเสียงออกเสียงว่าปุ้ย ปุ้ยปุ้ยเสียงครูปุ้ยคือเสียงอะไรลูกสามารถเอกโทเสียงโทอันเราผันต่อสิปุ้ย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 เพราะว่าวันนี้เรามีทั้งปุ้ยและปุ้ยครูคนนี้ชื่อครูอะไรลูกครูอะไรลูก โอ้ย,อยขอบคุณมากค่ะคนในห้องครยยังไม่ตอบเลยค่ะขอบคุณห้องอื่นมากค่ะทุกคนผันเสียงแล้วพยายามใช้ปอปลานะคะอย่าใช้ต่อเต่า <c oughs> <c oughs> ขอร้องด้วยความจากใจ <c oughs> ต่อเต่าคิดไม่ทันนะเนี่ย <c oughs> อย่าใช้ต่อเต่านะลูกแต่ถ้าเป็นภาษาจีนได้อยู่ค่ะคําว่าตุยแปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไรคะตุ้ยภาษาจีน สี่ดับเก้าแปลว่าอะไรคะแปลว่าอะไรลูกภาษาจีนแปลว่าถูกท้อถูกทุกข้อเลยค่ะถูกแปลว่าถูกหรอครับตุ้ยตุยตุ้ยตุยตุ้ยใช่ใช่ใช่อ๋อตุ้ยแปลว่าใช่ yes ตุ้ยไหมตุ้ยลืมแล้วครับจริงๆตุ้ยคำนี้ภาษากลางเขาตั้งชื่อนะครับนะเขาจะมีชื่อชื่อคุณตุ้ยแต่ภาษาใต้เราไม่นิยมคำนี้มันคืออิทธิพลของภาษานั่นเอง นะครับวิชาการอีกแล้วใช่ไหมคะวิชาการนะคะเราไม่ได้ออกนอกเรื่องนะคะวัฒนธรรมทางด้านภาษาวันนี้เรามีสปอนเซอร์มาแล้วค่ะสปอนเซอร์นะครับสปอนเซอร์ฟันน้ำนมนะคะตอนนี้กินแล้วฟันหักไหมเนี่ยหล่นแล้วลูกอ่ะแจกลูกเลยเป็นสิทธิ์ของลูกเลยอ่าลูกยิ้มหน่อยเนี่ยลูกมามามานี่ลูกขึ้นลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาลูกขึ้นมาอ่าโออชุดนะคะวันนีครับชื่ออะไร <se> <ils dumpling> <you> ครูปุ๋ยแนะนาให้เขาแนะนําตัวหน่อยสวัสดีครับสุนทรหันไปมองด้านหน้าลูกชื่ออะไรครับชื่อพาชิมรัตสบะครับอ,อยู่มาจากโรงเรียนอะไรครับเทศบาลบ้านเสนาลงสารพ์ออชื่ออะไรครับพออชื่ออะไรจัไม่ได้เขาอบอกว่าตอบแล้วอยู่ในใจค่ะวินวินวินอะไรไม่รู้ล <c oughs> ูกวันนี้วันนี้วันนี้เรามาทําอะไรกันที่ดีบุกค่ะ ดูลาครภาษาไทยครับอ่าโอเคปรบมือ,มอให้กับเพื่อนหน่อยอ่อ,อันนี้มาจากเซนา,า,ารังสันสงสัยนั่งรถมาเหนื่อยคะ่ะน้องก,ก็เลยยังไม่ค่อยตื่นเดี๋ยวช่วยช่วยกระตุน้นหน่อยได้ไหมคะขอกาแฟสักแก้วให้เด็กได้ไหมฮะกาแฟดำนะคะกาแฟดเดี๋ยวดีดไปเลยคะ่ะตุ้ยไม่ตุย้ยตุ้ยไม่ตุยต้ยตุ้ย <laughs> โอเค <laughs> แปลว่าฟังอยู่แปลว่าฟังอยู่ได้อยู่นะคะกับใจความได้วันนี้เราจะมีการไลฟ์สดด้วยใช่ไหมคะคุณแม่แม่คะขยันมาเลยแม่เด็กจะต่อยหน้าเราตอนนี้คุณแม่คอเกร็งเลยนะคะซ้ายทีขวาทีค่ะอ่าถ้างั้นขอผู้กล้าจากโรงเรียนบ้านทุ่งเจดีสักสามคนได้ไหมบ้านทุ่งลูกอย่าน้อยหน้าค่ะบ้านทุ่งเจดีสักสามคนมาเลยมาเลยมาเลยมีไหมครับสกิลเล่นกันอย่าแย่งกันริ้วริ้วริ้วทุ่งเจดีขอผู้กล้าสามคน มาก่อนได้เปรียบนะคะเร็วลูกทุกเจดีใหญ่เสียชื่อลูกลุกแล้วค่ะนี่คนาเร็วม่ใช่รุ่นพี่จะร้องไห้แล้วนะคะถ้าลูกยังไม่ลุกนะคะรุ่นคุณตานะมาเลยค่ะมาเลยค่ะบ้านทุ่งเจดีเสื้อส้มใช่ไหมคะเสื้อส้มครับอ่ะมาเลยค่ะปมือหน่อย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 มาเร็วมาเร็วมาเร็วมาเลยครับมาเลยมาเลยโอ้นี่แหละคนที่เราต้องการคือคนกล้า คนกล้าในวันนี้จะเป็นคนเก่งในวันข้างหน้าอแนะนําตัวก่อนครับชื่ออะไรเอ่ยชื่อประพังกรณรุนมิตรครับชื่อน้องอะไรน้องอะไรอีกทีดังๆลูกชื่อธามครับชื่อน้องธามธามที่แปลว่าตุ้ยเอ้ยเวลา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 ก็ยังคงตุ้ยอยู่ยังวนอยู่ตรงนั้นแหละลูกคาเดียวเล่นทั้งวันเลยนะคะชื่อน้องธามใช่ไหมครับอ่าโอเคอ่าหันหน้าครับ ครูจะถามว่าวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรรู้ไหมครับมีใครจะช่วยเพื่อนบ้างอมีคนจะช่วยค่ะครูเม็กมีคนจะช่วยเพื่อนตอบได้เขารู้ครับครูปุ่ยในลองต,<อ>ต,ตอบดังๆชัดๆวันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่ 19, นู่นนู่นหลนหันทางนู่นหัทางนู่นหัทางนู่นตรง,งกับวันที่หนึ่งสองสก้กกาดาครับอีกทีฮหนึ่งสองสามยี่สก้กกดาฮึบอีกที่หันหนัหันไปหาเพื่อนหันไปหาเพื่อนมันมนม่นใจครับ 19, 19, 19, 19. ไม่ไม่สั่นนะลูก ตรงกับวันที่เท่าไหร่ครับ29กกรกฎาคมครับข,ข,ของปีไหนออทุกปีเออทุกปีขอเสียงปรบมือให้กับน้องไทม์ไปแจกเพื่อนข้างๆได้นะครับไทม์เขาไม่ช่วยตอบลูกอย่าแบ่งนะคะยอายกนะคะแบ่งกันแบ่งกันมีอีกไหมคะบผู้กล้ามีอีกไหมฝั่งนี้ส่งแล้วฝั่งนู้นส่งไหมลูกมีเขายัางประชุมกันอยู่นะคะว่าใครจะออกมาดี อตอนนี้ท่านผู้อำนวยการนะครับดรนัทยาพรเสวตานนท์ก็เดินทางมาถึงแล้วลูกสวัสดีท่านผู้อำนวยการหน่อยครับ 2> 2> 1 2 3สวัสดีครับอ่ครับแล้วก็ตามมาด้วยคุณครูสุคนเทพนรงค์นะครับอดีตหัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนี่ครูของครูลูก แล้วก็คุณครูนพพรนัทหลางนะครับแล้วก็ท่านสอนอนะครับท่านอดีตสอนอนะครับเ,เป็นคุณพ่อของครูชมทิสานะครับก็เดินทางมาถึงแล้วอาจจะนึกชื่อไม่ออกจังหวะนี้ขออนุญาตทักทักทายภาพรวมนะครับคุณครูอุราเสนาเพลงนะครับคนนี้ไม่เคยพลาดงานเลยไม่เคยพลาดครับเป็นเจ้าของต้นขนุนหนึ่งต้นนะครับที่แจกทั้งโรงเรียนได้เลยทั้งโรงเรียนได้เลยนะครับ คุณครูอุทัยรักษา,านะมาแล้วรูออดนะครับ<ส>ดีะนะครับแล้วก็รวมถึงคุณครูจากโรงเรียนบ้านทุ่งเจดีและโรงเรียนเทศบาลบ้านเสนารังสารนะครับก็ขอสวัสดีคุณครูด้วยร่วมถึงคุณครูเจ้าภาพที่นั่งสบายชมพูสบายเขียวนั่นครูในเราใช่ไหมฮะใช่ค่ะนึกว่านางฟ้านะคะวันนี้รูน,นกับครูพิมพค่ะเมื่อวานถามบอกว่าไม่มีชุดแต่วันนี้จัดเต็มนะคะน่ารักมากเดี๋ยวละครให้รำหน้ากลองยาวนะครับ <c oughs> อ่านะครับเดี๋ยวตอนช่วงนี้ก็ตามอธยาศัยสักครู่หนึ่งนะครับเ,เรามาพูดสโลแกนพร้อมกันนัดแนะสโลแกนก่อนนะครับอ่านลูกเห็นเครื่องหมายคําพูดไหมอีกรอบอีกรอบเอาพร้อมกันแล้วเ hey. ฮแต่ครูอยากได้แสงแฟลชด้วยตากล้องคุณแนนเตรียมถ่ายวิดีโอให้หน่อยครับอ่าเดี๋ยวเราจะปิดไฟแล้วก็ทยอยกลับ ได้ไหมลูกยัง uh ยังยังจเย็นค่ะจเย็นนะคะปิดแฟดแล้วกดไว้ที่ที่ขาก่อนลูกอย่าให้แฟดโผล่เปิดแฟดใครเปิดแฟดขอให้ชีวิตรอดรุ่งรุ่งโรรุ่งรุ่งโรดชดช่วงชัชวาลนะคะเปิดแฟดแล้วตั้งไว้ที่หน้าขาก่อนลูกตั้งไว้หน้าขาแล้วแบบปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะคะแล้วเราพูดในเครื่องหมายคำพูดในร้องท่อนองซ้อมเครื่องหมายคำพูดก่อนซ้อมลูกดังๆังหนึ่งสองสามซืบซัด สร้างสรรวรรณกรรมวรรณคดีร่วมสมัยแล้วก็ยกแฟดขึ้นมาเอโอเคไหมครับแล้วก็โบกไว้นะเมื่อกี้คือซ้อมจิมจะเป็นคนถ่ายใช่ไหมลูกเชิญหน้าเวทีก็ได้ลูกเชิญหน้าเวทีได้เลยอ่อันนี้เดี๋ยวเราจะลงช่องช่องไทยดีบีค่ะของสภาเชื่ออะไรนะ c สซดีบุกใช่ไหม หลายคนติด <SC S 2> ตามอ,อยู่แล้วใช่ไหมคะมีคอนเทนต์ดีๆมากมายเลยอ้าเร็วลูกเร็วลูกไฟเริ่มไหม้แล้วลูกเร็วๆอ่าดังๆนะทีเดียวจบเราสามารถปิดไฟได้ไหมครับอันนี้ต้องปิดบนเวทีไม่เป็นไรเอาพร้อมกันามาหนึ่งสองสสืบศาสตร์สร้สางสรรค์วรรณกรรมวรรณคดีร่วมสมัย เอค้างไว้ค่ะค้างไว้เอาไว้ไม่เลยสวยมาวเดี๋ยวขออีกรอบได้ไหมใครที่ยังไม่เปิดแฟดเปิดแฟดครับเปิดแฟดชีวิตจะมืดมนนะลูกเอาเปิดแฟดเอาใหม่มาคนไม่ยอมปิดเลยค่ะกลัวชีวิตจะมืดนะคะเอาเปิดไว้นะครับเปิดไว้ก่อนเตรียมไว้ก่อนอีกรอบนะรอบนี้ครูไม่ใช้ไมล์ลูกต้องพูดเองดังๆนะครับสาธุเราต้องเป็นคนชัดเจนนะคะใครพูดดังขอให้เป็นดาราใครไม่ ใครปากไม่อ้าขอให้เป็นข้างวัดโอเคหนึ่งสองสามข้างข้างขอขอบคุณคุณครูตรงทางนั้นด้วยนะคะน่ารักมากค้าอ่าตอนนี้เรากําลังไล์สดนะครับคุณครูอย่าส่องที่ใต้คางนะคะเป็นห่วงค่ะ <c oughs> คุณนกอย่าอย่าอย่าเสยใต้คางฮะมันน่ากลัวครับ <c oughs> อตอนนี้ท่านพอสถิตรีบรุษนะครับกับกับคุณท่านภรรยานะครับก็เดินเดินทางมาถึงแล้วนะครับวันนี้แล้วก็รวมถึงท่านรองสุวิภาตั้งก่อสกุลนะครับท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูเก็ตระนองประธานในพิธีก็เดินทางมาถึงเม็ที่เรียบร้อยแล้ว ลูกพร้อมหรือ,อยังพร้อมหรือ,อยังถ้าพร้อมแล้วขอเสียงดังๆหน่อยส่งเสียงมาส่งเสียงมาอ่า,อาพร้อมมากเลยค่ะพร้อมถ้าพร้อมเราจะเข้าสู่ในส่วนพิธีเปิดแต่เรามีข้อตกลงและดึงเวลาไว้อีก5้านาทีนะครับเขาเขากระซิบเบาค่ะ <c oughs> เราไม่ต้อง <c oughs> บอกเขาค่ะเป็นคนลาต้านะคะ ดึงเวลาไว้อีก5นาทีเพราะเรารอความพร้อมตอนนี้นักแสดงกําลังติดเครื่องหัวอยู่ข้างบนนะครับเราปล่อยไม่ได้ซึ่งอลังการมากที้แอบไปสองมาแล้วค่ะนักแสดงพร้อมมากหวังว่าผู้ชมตรงนี้ก็ต้องพร้อมเช่นกันค่ะปีนี้เราจัดเต็มรูปแบบเทคโนโลยีแบบจอแสงสีเสียงเลยจอ LED LED นะครับไม่ค่อยคุ้นกับภาษาอังกฤษเท่าไหร่นะครับ วิบวับค่ะวันนี้วิบวับกันทุกคนนะคะอย่าลืมนะคะภาพถ่ายทุกภาพรวมถึงคลิปวิดีโอทุกคลิปนะคะนักเรียนโพสนะคะอย่าลืมแฮชแท็กเมื่อสักครู่แฮชแท็กอะไรคะแฮชแท็กไทยดีบีนะคะแล้วก็อีกแฮชแท็กหนึ่งค่ะละครภาษาไทย67นะครับ67ละครภาษาไทยดีบุกหกเละคใช่คาไทุกคนจะต้องพิมพ์ไม่เหมือนกันทายใต้แฮชแท็ก เพื่อที่ภาพและคลิปวิดีโอทุกภาพจะได้ไปรวมอยู่ในที่เดียวกันนะคะแล้วก็ลูกแอดแอดด้วยเขาเรียกอะไรนะออกเสียงไงแฮชแท็กไม่ไม่แอดแอดแอดที่ว่ามันแท็กเราแท็กชื่อค่ะลำพันภาษาอังกฤษแท็กกลุ่มสาระ Facebook นะคะกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทยโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนนะคะเราจะมีเพจอยู่ไทยดีบีก็ขึ้นนะครับ วันนี้ถ้าไม่ได้รับชมอยู่ที่หอประชมแห่งนี้เรามีอีกช่องทางหนึ่งอะค,คมแม็กที่ไหนคะเรารับชมทางเพจกลุ่มสาระไทยดีบีนะครับเดี๋ยวภาคบ่ายถ้านักเรียนไม่ได้เข้ามาดูนักเรียนชมทางไลฟ์สดก็ได้นะครับตอนนี้เราไลฟ์สดกล้องนั้นอยู่ทีมไลฟ์อบอส ทุกคนที่อยู่ในที่นี้ก็จะผ่านทางช่องทางไลฟ์สดเช่นกันนะคะเราไลฟ์สดทั่วโลกพร้อมกันทั่วโลกทั่วโลกนะครับยิ่งใหญ่มากมนุษย์สวรรค์แล้วก็บาดาลด้วยนะคะตอนนี้อย่าลงไปข้างล่างเลยค่ะน่ากลัวค่ะคุณนุ่นได้ยังไม่กล้าเรียกว่าคุณนุ่นเลยค่ะวันนี้เขาไม่ใช่ครูนุ่นนะคะเพขาเป็นนางในวรรณคดีอะไรครับคุูปุ๋ยแบบนี้ เขาเป็นนางเงาอค่ะวันนี้นางง้อนะครับนางง้ะหรือนางตานีผสมกันค่ะวันนี้สบายเขียวเดี๋ยวเดี๋ยวเกาเดี๋ยวเดี๋ยวเกานะคะรุ่นจากวิกผมนี้รู้สึกว่าจะสร้างปัญหานิดหน่อยนะคะเพิ่งไปรับลงจากเทือกเขาบรรทัดมาตอนตีหนะ้านะครับมาเป็นคู่นะคะวันนี้มาเป็นคู่ลำหักไหมลำหักลำหับหลำหับ,ห,บ,ห,บหรือลำลำหักยังไม่หักขึ้นแคลได้คุณแนนชักตานะฮะ แฟนคลับอย่าลืมนะคะถ่ายภาพเก็บอาไว้นะคะภาพนี้เราจะไม่ได้เจอกันบ่อยๆนะคะปีละครั้งเท่านั้นนะใช่ครับปีหน้าเป็นคิวครูปุ๋ยได้ค่ะแต่งอะไรดีคะแต่งอะไรคะพี่ปุ้ยแบบนั้นจําได้พี่ปุ้ยแต่งแก้วหน้าม้าปีที่แล้วปีที่แล้วครูปุ้ยแต่งตีมแก้วหน้าม้านะครับฟันเนี่ยต้องเม็ดอ่ะต้องเสียสละจงกระเบนให้ครูนพค่ะนอกจากแต่งคนเดียวไม่พอนะคะจะต้องดูแล คุณคุณนบด,ณณด้วยนะคะเขาเป็นพี่กับน้องกันครับเป็นพี่กับน้องค,ค่ะอ่าโอเคเดี๋ยวตอนพิธีเปิดให้เราอยู่ในอาการที่เขาเรียกว่าสงบสติอารมณ์ก่อนนะลูกนะใช้คำนี้ลูกอย่าเพิ่งคุยกันนะครับเดี๋ยวพอเปิดละครปุ๊บลูกเต็มที่แต่ในช่วงพิธีเปิดขอให้อยู่ในอาการเงียบเสียงนะครับเราทดสอบไหมทดสอบรู้นะหนึ่งสองสามอึ๊บ ยกอกอึบเลยค่ะเก็บเท้าด้วยค่ะเก็บเท้าตรงน้องๆบริเวณด้าหน้าค่ะอเก็บเท้านิดนึงเดี๋ยวในช่วงพิธีนะครับภาพจะได้สวยงามไม่นั่งชั้นไม่นั่งชั้นเข่านะคะอในลองยืดตัวหน่อยครับอกผายไหลพึงยิ้มหวานหวานตอนนี้เรายิ้มหวานหวานเออยิ้มหวานหวานลูกยังไม่ยิ้มเลยค่ะเอาแมคคุณแม่เอาใหม่ค่ะยิ้มหวานหวาน เดี๋ยวกูไปแยงตู้ตี้นะลูกทาให้ยิ้มอ่ะหิวข้าวใช่ไหมคะตู้ตีนี่คืออะไรนะยงมันดักดูเดียมอะตุยตจักกะจี้นะครับอ่าโอเคนะครับเอาเก็บมือถือก่อนเก็บมือถือก่อนเอาอย่างนี้ดีกว่าใครคุยที่ขณะทําพิธีเปิดเราเรียกมาสัมภาษณ์ครังหน้าได้เลยค่ะเราจะเพ่งเล็งและหมายหัวไว้แล้วเดี๋ยวพิธีเปิดเสร็จเราจะเรียกมาสัมภาษณ์ด้านหน้า นะครับเรามาดีค่ะเรามาดีใช่ไหมคะเรามาดีครับเราไม่อคฆาด้วยค่ะเราไม่อคฆาเราเน้นมาดร้ายอ่าโอเคค่ะเชิญนะคะเรียนเชิญนั่นแขกผู้มีเกียรตินะคะเชิญบริเวณหอประชุมได้เลยค่ะจะมีเก้าอี้นะคะไว้รองรับทางด้านซ้ายและก็ด้านขวาของเวทีนะคะท่านสามารถที่จะเข้ามานั่งได้เลยคนักแสดงมาแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราขออนุญาตปิดม่านนะครับ ปิดม่านและเปิดโชว์แรกเปิดม่านเดี๋ยวเราค่อยมาสังเกตกันว่าทําอะไรนะครับเดี๋ยวพิธีเปิดเสร็จนะครับพอฉากแรกเปิดม่านเนี่ยจะเป็นเพลงสรรเสริญพระบารามีนะครับให้ทุกคนยืนตรงนะแล้วก็ดูตัวละครบนเวทีพร้อมกับวิทีอาร,ราชกรณียกิจนะครับหลังจากพิธีเปิดเสร็จสิ้นอ่ะขออนุญาตปิดม่านครับสงสัยเราต้องปิดอ่ะใช่แล้วก็เรื่องที่1 1> หนึ่งน,ะะนักเรียนลูกสภานักเรียนช่วยปิดม่านทีครับ ปิดม่านหน่อยเราอุบไว้ก่อนนะครับกวนทีมงานด้านหลังนะคะปิดม่านด้วยนะคะเพื่อเตรียมการแสดงค่ะทำได้ทุกอย่างนะสภาโรงเรียนเราครับครูปุ้ยใช่ค่ะมากความสามารถค่ะเขาบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วนะคะเสียสละค่ะยินวันนี้เราจะมีคอนเทนต์มากมายเดี๋ยวฝากน้องๆนะคะเพื่อนๆพี่ๆติดตามคอนเทนต์ของทางสภานักเรียนด้วยนะคะโอเค เราปิดม่านเราเข้าเราจะวันนี้ละครมีทั้งหมดกี่เรื่องอะครับครูปุ๋ยมีทั้งหมดเก้าเรื่องอ๋อเก้าเรื่องที่เราเรียกว่าอะไรนะเก้าเรื่องเก้าเรื่องเก้ารถเก้าห้องเก้าวรรณกรรมและวันนี้วันที่เก้าสิงหาคมเรื่ดีมากค่ะเรื่ดีมากนี่ตอนนี้คนก้าวเท้าเข้ามาติดจอติดเวทีแล้ว นี่เห็นแต่นางฟ้านางสวรรค์นะคะกําลังทยอยเดินมาเชื่อไหมผมหันไปดูว่าตัวละครวันนี้เราไม่ได้แสดงเรื่องนี้เพราะว่าผมนึกไม่ออกว่าเป็นใครท่านรองสมชายเจริญฤทธิ์นะครับวันนี้มาในทีมของขุนช้างนะครับมาเลยผท่านรองค่ะท่านรองสมชายค่ะบอกไม้บอกมือหน่อยค่ะขอลองโชว์ตัวด้านหน้าหน่อยค่ะมาในทีมขุนช้างนะครับเยอดมากเลยค่ะ ไปยีจากวัดไหนคะวัดลุ่มมะวัดลุ่มวัดลุ่มนะคะขอบคุณท่านรองครับท่านรองจัดเต็มทุกงานเลยค่ะได้ค่ะคุณช้างมีแล้วนะคะที่ทุกคนกําลังมองหาน่าจะเป็นขุนแผนค่ะคุณแผนยืดออกแล้วค่ะคุณแผนยืดออกแล้วค่ะพี่ปุ้ยคุณแผนมาในชุดสีน้ําเงินนะคะวันนี้ค่ะวันนี้นะท่านรองพิาก็ได้ให้เกียรติร่วมเป็น แต่งกายเป็นตัวละครในวรรณคดีนะคะ,ะ,คะท่านพออ,อมาในทีมอ,อเจ้าไหมคะ,ะงามอย่างไทยนะคะแค่พออยิ้มนิใจละลายหมดแล้วนะคะค่ะเดี๋ยวตอนนี้ภูเมกกำลังไปเตรียมนะคะทีมงานด้านหลังอยู่โดยเรื่องที่หนึ่งของวันนี้นะคะเป็นการแสดงเบิกโรงเกิดก่อสืบสารเริ่มการสร้างชื่อโรงเรียนดีบุกพังงาววิทยายนค์ค่ะก็ เป็นปีแรกเลยนะคะพี่ปุ้ยที่ได้จัดการแสดงเรื่องนี้ขึ้นมาหลายๆคนอาจจะไม่รู้ความเป็นมาเป็นไปของเรื่องของเรื่องนี้<ช>นะคะใช่ค่ะของดีบุกแห่งนี้นะคะว่าเริ่มต้นมาได้อย่งยังไงนะคะจนถึงปัจจุบันนี้รวมถึงหนูหน,หนูมหป .6 ใช่ไหมคะน้องๆมปหนะคะชั้นปหใช่เดี๋ยวต่อไปถ้าใครนะคะเข้ามาสู่รั้วดีบุกเราก็จะได้รับรู้เรื่องราวไปพร้อมๆกัน,นะคะ่ะ หลงเหรอคะเมื่อกี้เข้าไปหลังมาแล้วหาทางออกไม่เจอหลุดไม่เข้าไปแช์โลเคชันให้มาตัามตาม GPS ใช่ไหมครับอ่าโอเคพร้อมแล้วเนาะได้แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะให้พบยังไม่พร้อมเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราเรียกพิธีกรนักเรียนออกมาช่วยเราดีกว่าอ่าขอเสียงปรบมือต้อนรับพิธีกรนักเรียนพี่ไทยและพี่อานิสด้วยครับขอเสียงตบมือ้วยค่ะ เขากลับแล้วหรอเขาไปแอบซ่อนตัวอยู่แล้วเหรอคะเดี๋ยวอีกสักครู่นะคะทางคุณครูนะคะก็จะส่งต่อพื้นที่พิธีกรตรงนี้ให้กับพี่ๆนักเรียนนะคะซึ่งพี่ๆก็จะได้ฝึกประสบการณ์นะคะ ในการดําเนินการในด้าน<ช>ของพิธีกรนะคะซึ่งนักเรียนโรงเรียน,ยนดีบุกพังงาวิทยายน์นะคะก็มากด้วยความสามารถนะคะไม่ได้มีความสามารถในด้านการเรียนเพียงอย่างเดียวเรายังสามารถที่จะฝึกประสบการณ์ในด้านต่างๆในรั้วโรงเรียนได้อีกหลายๆประสบการณ์นะคะใช่แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะได้มาพบอ่พี่ๆสวยหลอ่อมาเตรียมอยู่แล้วค่ะ ขอเสียงตบมือให้พี่พิธีกรหญิงและชายด้วยค่ะอามาแล้วนะครับพี่ทายนะครับกับพี่อนิตอาอาเชิญพี่ดำเนินรายการต่อนะครับสวัสดีครับสวัสดีค่ะสวัสดีครับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรวมถึงสวัสดีน้องๆจากโรงเรียนต่างๆด้วยนะครับวันนี้เนี่ยโอ้เห็นมาจากหลายโรงเรียนเลยทีเดียวค่ะ อาจจะมีบางคนนะคะคุ้นหน้าพวกเราสองคนแล้วแต่บางคนก็ยังไม่รู้จักเราค่ะเราขอมาแนะนําตัวกันนิดหน่อยดีกว่าค่ะพี่ไทยดีครับพี่นิดท้างั้นเดี๋ยวเริ่มที่พี่ก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับพี่ชื่อนา,นายธนกรเงาะผลหรือเรียกว่าพี่ไทยก็ได้ครับสวัสดีค่ะพี่ชื่อนางสาวนิสรินบ่มทองหรือเรียกว่าพี่นิดคนสวยก็ได้ค่ะวันนี้พวกเราทั้งสองคนนะครับรับหน้าที่เป็นพิธีกรในการดาเนินรายการในวันนี้ครับ ซึ่งก็จะมามอบทั้งความสนุกความมันและความแซบให้กับทุกคนตลอดกิจกรรมในวันนี้เลยนะครับค่ะแอบเห็นว่ามีบางคนเนี่ยแต่งตัวร่วมสนุกกับพวกเราด้วยเหมือนกันนะคะพี่ว่าเราลองไปถามนิดนึงค่ะว่าบางคนเนี่ยเขาแต่งตัวได้เรฟมาจากละครเรื่องอะไรวาเหมือนกันเพี่อเราให้เขาว่าโชว์ตัวดีกว่าค่ะอย่างน้องคนนี้เนี่ยแต่งตัวเป็นนางในวรรณคดีจากเรื่องอะไรคะ แนะนำตัวก่อนได้ไหมคะมาจากไหนห้องอะไรเอ่ยห้องถามสามนับสิค่ะพี <c oughs> ่นิดชื่อกาบค่ะน้องกาเป็นตัวละครจากวรรณคดีเรื่องอะไรคะพี่ว่าเราให้น้องเขาลุกขึ้นดีกว่าครับจะได้เห็น<ข>โชว์ความสวยครับทุกคนได้เห็นกันขอเสียงปรบมือให้กับน้องกาบหน่อยคะ่ะ ได้แรงบันดาลใจมาจากวนนรนณคดีเรื่องอะไรคะเหมือนจะกำลังคิดอยู่ว่าเอยเรื่องไหนดีนะอะบางระจันนะครับ <laughs> ชุดนี้พอจะไปเป็นชาวบ้านบางระจันได้หรือเปล่าคะโอเคค่ะขอบคุณค่ะนี่ครับอีกคนหนึ่งครับเนี่ยพี่สะดุดตามาครับน้องเดชพลช่วยลุกขึ้นให้พี่หน่อยได้ไหมครับแม่ อันนี้เนี่ยมาจากเรื่องไหนครับขออนุญาตแนะนำตัวกันนิดนึงัครับมาจากหนึ่งทัเก้าอสามทัเก้ามาจากเรื่องอะไรครับเนี่ยเดทพูเนี่ยเดทพูเน่เป็นการประยุกต์ชุดไทยให้ร่วมสมัยได้ดีจริงๆเลยละครับค่ะส่งตรงมาจากอเมริกาเลยหรือเปล่าคะมาคอลแลบกับ วัฒนธรรมของไทยคะ่ะพี่ไทยขอบคุณน้องเดชภูมากนะครับและขอบคุณน้องกราฟด้วยคะ่ะตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วละครับขอเรียนเชิญท่านรองสุวิภาตั้งก่ะสกุลน,นะครับและก็ดรณัทยาพรเสวตานน์ผู้อำนวยการโรงเรียนดีบุคพังงานวิทยาลัยนในกล่าวรายงานครับขอเรียนเชิญค่ะ

ท่านรองสุวิภาตั้งก่อสกุลรองผู้อำนวยการสํานักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาพังงาภูกเก็ตระนองท่านผอ,อสถิตตรีบุรุษประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยาลยั์ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน,นาคณะครูบุคลากรและลูกๆนักเรียนจากทุก,รนะะทนนกรโรงเรียนนะคะดิฉันนางรัทยาพรเสวตานนนผู้อำนวยการโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยาลยั์ ขอขอบพระคุณท่านประธานที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมกิจกรรมวันภาษาไทยแห่งชาติของโรงเรียนดีบุกพังงาวิทยายนในวันนี้วันภาษาไทยแห่งชาติตรงกับวันที่29กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันที่พระบาทสมเด็จพระปรมชนากธินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมบนาถบพิตร ได้เสด็จพระราชธรรมดำเนินไปเป็นประธานและทรงร่วมอภิปรายในการประชุมทางวิชาการของชุมนุมภาษาไทยที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยทรงเปิดอภิปรายในหัวข้อปัญหาการใช้คำไทยตรงดำเนินการอภิปรายและทรงสรุปการอภิปราย ที่แสดงถึงพระปรีชาสามารถและความสนพระาาราชหฤทยัยรวมถึงความห่วงใยในภาษาไทยนับแต่นั้นมาจึงกำหนดให้วันที่29กรกฎาคมของทุกปีเป็นวันภาษาไทยแห่งชาติกลุ่มสาระ